คราวนี้เป็นตู้น้ำนะ UF ห้าขั้นตอน ตู้น้ำร้อนเย็นถอดปลั๊กก่อนแม่พี่
ไม่ต้องถอดไม่เกี่ยวนี่ พี่จะทำงานอยู่ถอดทำไมไม่เกี่ยวไม่ต้องถอด
โอเค ตัวแรกเอานี่นะ
สีสีเหลือง
sediment ตัว กรองหยาบนะครับกรองพวกตะกอนต่างๆได้ นี่จะเน้นของเกาหลีนะ เกาหลีมันจะค่อนข้างจะโอเคมาก อันนี้เปลี่ยนง่ายถอดเสียบ เอามาเผื่อเยอะเลย ตัว UF UF หมดก็เลยจะใช้เป็น UF แบบกระบอกนี้แทน
นี่ใช่ไหมแบบนี้ถูกป่ะ อืม
ตามตูดลูกศรเลย สามก็เป็นเรซิน ตัวเดิมได้เลย
ในนี้มันเป็น ตัวกรอง มันเห็นหนูมันกัดโฟมข้างบน
ใช่ครับ เอาอีกแล้วเหรอ
มันเข้าไปได้ยังไง
เหมือนเครื่องข้างบนในครัวเลยนะ มันมันเข้าด้านหลังได้ครับมีช่องว่างเล็กๆอ่ะ
มันต้องตัวเล็ก
ไส้กรอง UF เนี่ยใช้ตัวนี้แทน
แค่นั้นเนี่ย
ยังยังเนี่ย
ไม่ได้แทนได้ไหม
รอบหน้าค่อยเปลี่ยนแบบเดิม หมด
นี่ก็ได้อยู่อย่างนี้นะแต่มันยุ่งยากเฉยๆใช่ไหม
ได้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนอย่างนี้แล้วผมอะ แค่นี้เอง
อืมมันก็ไม่ได้ยุ่งยากแล้ว
นี่ก็บอกเป็นเบสมาเนี่ย
อืม
เอ้า แล้วนี่เราต้องอุดเนี่ยโอ้เอาอุดไปแล้ว เพราะนั้นมันรั่วตรงนี้ไง
น้ำอะไรพี่น้ำอะไรเสียงน้ำอะไร
นี่ไงก็ปล่อยทิ้งอยู่นี่ไง
โอเค
ไหนนะเข้าตรงไหนนะ
คราวนี้
เข้านี่
อ่า
ก็ตัวนี้เข้า
นี่
ตอนนี้ออกใช่ไหม
อืม
หมดพอดีอ่ะแจ๋วเลย
หมดเลยมาส่งวันนี้ด้วยบ่ายสองเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วมางานก่อน
เฮ้ยดีอยู่เฮ้ย แปลกดีว่ะ
อืม
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้นะ
อืม
น้ำมันไหลยังไง ไม่มีน้ำมันไม่มี
ไหลจากตู้ป่ะ
ไม่ใช่ไหลจากกระบอกลมมันเข้าตู้ไหล เอาว่าเดี๋ยว เอาหัวออกอันนึง แล้วก็สายอันนึงสายยาวหน่อยมั้ง เห็นไหมอย่างนี้ก็ได้นะตอนใช่ไหม อืม ต่อไปไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะสายยาววะ
ตอนนี้ก็ ต่อสายน้ำทิ้งก่อนนะครับ
วันนั้น วันนั้นที่รั่วๆตรงเนี้ยจอนเนี่ย
อ่า แน่นแล้ว
แน่นเนี่ยแน่นปึ๊กเลยเนี่ย
น้ำทิ้งอันนี้สาย ตัวนี้จะเป็นสายที่ต่อเข้าตู้น้ำที่ถังเก็บน้ำข้างบนนะ แล้วก็เดินน้ำทิ้งก่อน ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ มาแล้วน้ำดำเลย ดำจากคาร์บอนนะครับ ถ้าคาร์บอนที่ไม่ดำนี่ก็ไม่ใช่คาร์บอนที่ดีแล้ว คาร์บอนที่ดียังไงก็ต้องดำ แป๊บหนึ่งก็ใสแล้ว ไหลแรง
ไหลแรงว่ะ
แรง
ไม่แรงนะว่ะ
ขุ่นอยู่
นี่ขนาดเราใส่แล้วนะกรองแล้วนะเหมือนน้ำผ่านไม่ได้นะ อุ้ยขนาดนี้เลยจอน
อืม ขุ่นเพราะ UF ไง ใช่ UF รอสักพักหนึ่ง ผ่านไปประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีน้ำก็ใสละ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสักประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อความชัวร์
ไม่มีนะ
ข้างไหน
แค่นี้เหรอ
แค่นี้นะมั้งเขาล็อกเนี่ยปกติ
แค่นี้สุดแล้ว
โอเคไม่รั่วไม่ซึมอ้าว